เหมือนกันนะคะเหมือนกันนะคะ
เหมือนกันหมดไหมครับมีใครแตกต่างกับเพื่อนบ้างไหมครับไม่มีนะครับ
ฉะนั้นเองเนี่ยนะคะแสดงว่าครูทุกท่านเนี่ยเตรียมตัวเข้าสู่อาเซียนแล้วนะคะทีนี้เราจะเรียงอย่างนี้นะคะ ROOM 4 คำนะคะ4ตัวอักษรก็4ห้องพอดีนะคะแต่เราจะให้ออกเสียงเนี่ยเราต้องออกเสียงให้มันมี accent หน่อยใช่ไหมคะ
โอ้โหใช่ครับ
จะออกเสียง R O O M เนี่ยมันก็ธรรมดาธรรมดา
ธรรมดาใช่ไหมครับคุณครูมันก็ไม่เหมือนกับปบัณฑิตที่เราเรียน่กันมาใช่ไหมครับ
ตากล้อง ใช ต้องออกเสียงให้มันแบบเร้าใจอ่ะ
ยกตัวอย่างตัว R ก่อนเลยครับคุณครู
ตัว R นะ
ตัว O ก็
อะไรประมาณอย่างนี้นะคะ
ตัว O ประมาณว่าอ๋อ
<laughs> เดี๋ยวเราเริ่มดูนะคะคุณครูแต่ละท่านมีศักยภาพเตรียมเข้าสู่อาเซียนมากน้อยขนาดไหนนะคะ คนแรกนะคะเป็นตัว R นะคะ O O และ M นะคะ เดี๋ยวเราเชียร์เพื่อนๆนะคะเอาให้แบบว่าสุดสดิ้งไปเลยนะคะตัว R เชิญค่ะข้างหน้าเลยค่ะ เอาแบบว่าเพื่อนๆแบบ
อ่ะ
อะไรอีกรอบอีกรอบแบบว่ามันยังไม่ได้ฟีลลิ่งอ่ะ
พอดีผมเรียนมาจากต่างจังหวัดครับอาจารย์สอนเฮดฉุครับ
อ๋อ
อ่ะ
ปรบมือหน่อยครับ โอ้
มีสะบัดบ๊อบเล็กน้อย
สุดยอดนะครับมีสะบัดหัวด้วยนะครับ
นะ อะไรรู้นะโอตัวที่สองค่ะ
ท่านต่อไปครับ
โอ้
โอ้ใช้ได้ใช้ได้สำเนียงดีมากนะคะ
เอ็ม150ค่ะ
โอ้ มีต่อด้วยนะคะอีกสักรอบนะคะไม่จ่อที่ใครนะคะออกเสียงทันทีนะคะอาจจะไม่เรียงนะคะครูโอ๊คอาจจะไม่เรียง
ใช่ครับอาจจะไม่เรียงครับแต่คำตัวสอนยังตัวเดิมไหมครับคุณครู
นะ ตัวเดิมค่ะตัวเดิมนะคะตัวเดิมจ่อไม้ที่ใครคนนั้นพูด
ตัวเดิมนะครับ ครับ
เอ็ม
โอ
เอ็ม
อา
โอเคค่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อย้
โอ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ชื่นชมชื่นชมนะครับ
นี่เป็นการขั้นรายการเล็กน้อยนะคะ